สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของเราในตอนนี้ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรานะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับนอกจากการขายที่ดินของเราแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นขุดสระถมดินนะฮะหรือว่ารับปรึกษาปัญหาที่ดิน สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อ่ะในวันนี้นะครับผมมีที่ดินแปลงเล็กนะครับต้องบอกว่าคงจะตอบโจทย์สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะปลูกบ้านทำสวนเกษตรทำโคกหนองนา หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ไม่ได้ห่างในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้เราเดินทางกันมาที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอหนองขาย่าง จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 24 ตารางวา ขายเหมาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่ 450,000 บาท ในราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ซื้อที่ดินแปลงนี้ไปนะครับเพราะว่ามีความพิเศษนะครับนอกจากชุมชนหมู่บ้านนะครับก็จะ รวมไปถึงเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่ผ่านยังบริเวณทางด้านหน้าต้องบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมในส่วนของแนวขอบเขตเนี่ยนะครับก็จะติดในส่วนของสระน้ำขนาดใหญ่นะครับหรือว่าเป็นสระหลวงสระสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็มีในส่วนของเหมืองน้ำที่ไหลผ่าน แล้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะดึงน้ำเพื่อที่จะเข้ามาทำการเกษตรได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ในทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ได้เดินในส่วนของท่อเอาไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งนะครับในระบบของการสูบน้ำที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดิน สูงจากระดับน้ำทะเลครับอยู่ที่ 20 เมตร ห่างนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นเส้น 5017 บ้านหลุมข้าวหนองขาย่าง เป็นถนนลาดยางสายหลัก แต่เราเข้ามาก็จะเป็นทางสาธารณะ เป็นถนนคอนกรีตนะครับเข้ามาเพียง 200 เมตร ถ้ายืนจากบริเวณแปลงที่ดินก็จะเห็นรถนะครับที่ผ่านไปผ่านมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็ทางด้านในเนี่ยก็มีในส่วนของบ้านคนที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง เบอร์โทรตรงนี้เป็น ID Line ด้วยนะครับหรือว่าจะไปคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่างก็ได้นะครับไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมโทรเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะดึกดื่นเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในต่างประเทศนะครับแล้วอยากจะ รับชมวิดีโอของพวกเราเนี่ยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามเอาไว้ด้วยในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูในเรื่องของรายละเอียดที่ดินแปลงนี้ แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้
สำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็ดูไม่ยากนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับที่ท่านผู้ชมได้ดูจาก แนวมุม 90 นะครับหรือว่ามุมต่างๆนะฮะที่เราให้ท่านผู้ชมได้ดู ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บนทางสาธารณะซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งมีความกว้างนะฮะประมาณ 5-6 เมตรนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารถสามารถสวนเลนได้ ในส่วนตรงนั้นนะครับตรงที่ลูกศรผมปักก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้น 5017 นะครับบ้านหลุมข้าวหนองขาย่างเข้ามาตามทางสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยโดยประมาณ 200 เมตรเท่านั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของแปลงที่ดิน แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับเหมืองน้ำสาธารณะที่เข้ามาพร้อมทางสาธารณะนะครับแล้วก็จะมี สระนะครับ ก็จะมีสระสาธารณประโยชน์นะครับที่ติดกับ บริเวณของแปลงที่ดินที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะมีความยาวถึง130 เมตรนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสระลูกใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ได้เดินในส่วนของ ท่อนะครับ PVC นะฮะที่ดึงขึ้นมาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินสามารถดึงขึ้นมาใช้ได้เลยแต่ณปัจจุบันนี้นะครับน้ำเนี่ยมีน้อยแต่มีนะ ฮะก็เดี๋ยวก็จะอยู่ในช่วงของฤดูกาลแล้วนะครับเวลานั้นผมได้สอบถามจากชาวบ้านเนี่ยก็จะมีน้ำมาตามเหมืองนะครับแล้วก็เข้าไปเติมเต็มยังบริเวณของสระเผื่อถ้าใครทำเกษตรแล้วไม่อยากเสียที่ดินไม่ต้องขุดสระนะครับสามารถที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่บริเวณเดียวกันกับแปลงที่ดินนะฮะก็จะมีในส่วนของน้ำประปาครับไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตสามารถที่ต่อใช้ประโยชน์ได้ ทางเนี่ยถือว่าเป็นคอนกรีตขนาดใหญ่นะครับในตรงนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะ แล้วก็มาพร้อมในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะซึ่งจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินจะอยู่ที่80 เมตร แล้วเดี๋ยวเราไปตามต่อทางด้านของทิศเหนือนะครับ ทางด้านของทิศเหนือนะฮะตรงที่มี ต้นช้ำฉานะครับก็จะเป็นสาธารณประโยชน์ซึ่งจะมีความยาวนะครับอยู่ที่130 เมตรก็ยาวไปนะฮะในแปลงที่ดินเนี่ยก็เป็นต้นข้าวนะครับ บริเวณทางด้านท้ายนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่40 เมตรนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางด้านท้าย ตามต่อมาทางด้านของทิศใต้นะครับทางด้านของทิศใต้ ตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่140 เมตรนะครับตรงนี้ก็เป็นสระนะฮะตรงนี้ไม่ใช่สาธารณประโยชน์นะครับเป็นสระของเพื่อนบ้านแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเราก็อาศัยฟิลแล้วกันนะฮะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่มีน้ำเนี่ยนะครับขนาบทั้งซ้ายและขวานะฮะแล้วก็ บริเวณ ด้านหน้านะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเขาก็กันในส่วนของแนวขอบเขตเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับก็ดูง่าย สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 20 เมตรนะฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะมีอบต.หลุมข้าวนะครับซึ่งเป็นแหล่งชุมชนนะฮะก็ห่างจากแปลงที่ดินเมื่อกี้ผมก็ได้ผ่านมานะครับก็จะอยู่ที่300ขอโทษครับ3 กิโลเมตรก็ไม่ได้ไกลนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นตรงกับอำเภอหนองขาย่างนะครับซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ2 กิโลห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับไม่ได้ไกลเลยนะฮะโดยประมาณ13 กิโลนะครับยิ่งผมเป็นคนในพื้นที่เนี่ยเราก็จะใช้เส้นทางนะครับในการมาเนี่ยถือว่าง่ายนะครับห่างจากวัดท่าซุงนะครับห่างจากวัดท่าซุงโดยประมาณ16 กิโลซึ่งตอนนี้ผมก็เดินอยู่ทางด้านแนวคันเขตที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือนะฮะ ซึ่งก็อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของท่อ PVC นะครับที่ทางเจ้าของเนี่ยเขาได้ เดินนะครับเดินเอาไว้แล้วก็ลงไปใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินนะฮะตรงนี้ก็คือเป็นร่องรอยในการดึงน้ำขึ้นมานะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งเครื่องที่จะ ดึงน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ นี่อันนี้ก็เป็นบริเวณของสระหลวงนะครับ คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับด้วยรูปแปลงที่มีลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะติว่า มีคดคดงองอนะครับแต่เวลาที่มาเดินตามสภาพพื้นที่จริงแล้วนะครับกับเนื้อที่3 ไร่ 1 งาน 24 ตารางวาผมต้องบอกว่าไม่ได้ให้ความรู้สึก เล็กนะครับไม่ได้ให้ความรู้สึกเล็กนะฮะถือว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะปลูกบ้านได้นะครับเพราะว่า ทางด้านหน้า นะครับทางด้านหน้าเนี่ย เป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับซึ่งมันมากว้างทางด้านหน้านะครับมีความกว้างถึง 80 เมตรแล้วก็ติดทางสาธารณะ คอนกรีตเหมืองน้ำสาธารณะนะครับเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยเขาก็มาปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับแล้วซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ นะฮะแล้วก็การ ใช้ชีวิตบริเวณนี้นะครับก็มอเตอร์ไซค์ก็สามารถที่จะเข้าออกในส่วนตลาดได้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คงจะตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะปลูกบ้านนะครับหรือว่าอยากจะทำสวนเกษตรนะครับขุดโคกหนองนานะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะหรือว่าถ้าใครซื้อไปแล้ว ยังไม่รู้จะทำอะไรกับแปลงที่ดินนะครับก็สามารถที่จะปล่อยให้เช่าได้นะครับ เอาละครับในส่วนของภาพมุมสูงนะครับถ้าใครดูแล้วนะครับเกิดข้อสงสัยหรือความที่รู้สึกว่าไม่เข้าใจเนี่ยนะฮะสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะฮะย้ำว่าเป็น ID Line ด้วยนะครับท่านผู้ชมในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ